สวัสดีครับ ให้เรามาดูกลยุทธ์เทรดทองคำสำหรับวันจันทร์ที่ สิบ ถึงวันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ ให้เรามาทบทวนตลาดเมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนนะครับ เมื่อวันศุกร์ก่อนหน้านี้นะครับ ตลาดได้ย่อลงมาที่เส้นแนวรับ หนึ่งเก้าหกห้า นะครับ หนึ่งเก้าหกห้า แล้วก็ไม่หลุดนะครับ หนึ่งเก้าหกห้า แล้วก็ไม่หลุด ทำให้เรามองว่า หนึ่งเก้าหกห้า เป็นแนวรับสำคัญแนวรับหนึ่งนะครับ ต่อให้หลุดไปก็ยังมีแนวรับสำคัญอีกแนวรับหนึ่งคือแนวรับ trend line เส้นนี้นะครับ แต่ทันใดนั้นหลังจากที่วันจันทร์มีการหลุด หนึ่งเก้าหกห้า ลงมานะครับ ตลาดดีดกลับไปใช้แนวต้าน หนึ่งเก้าหกห้า แล้วก็ทุบหลุด trend line ทันทีนะครับ ทำให้โซนนี้มองว่าเป็นการลงเพื่อปรับฐานนะครับ ปรับฐาน ถามว่าปรับฐานได้ถึงเส้นไหน อ่า แนวรับแรกแน่นอน หนึ่งเก้าสี่ห้า แนวรับที่สอง หนึ่งเก้าสามสอง ซึ่งถ้าเป็นการปรับฐานใหญ่นะครับ ก็มีโอกาสที่ลงมายาวๆเลยนะครับ ดังนั้น จังหวะที่ทองคำหลุดตรงนี้ เชื่อว่าใครหลายคนก็เสียจังหวะ sell ตามนะครับ แล้วก็ถ้า sell ตามจังหวะที่เราควรปิดประตูขาดทุนก็คือต้องตั้ง stop loss ไม่เกิน หนึ่งเก้าหกห้า นะครับ ตั้ง stop loss ไม่เกิน หนึ่งเก้าหกห้า เพราะว่าถ้าทองคำกลับมายืนเหนือ หนึ่งเก้าหกห้า ได้ก็หมายถึงทองคำก็จะขึ้นต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะ buy หรือจะ sell นะครับ ต้องมีการตั้ง stop loss เพื่อปิดประตูขาดทุน หรือปิดการที่เราจะถูกลากไปยาวๆเสมอนะครับ หลังจากที่ทองคำกลับมาแบบตัว V นะครับ กลับมายืนเหนือเส้นนี้ หนึ่งเก้าหกห้า เส้นเดิมนะครับ ก็ได้แจ้งในกลุ่มแล้วนะครับว่าถ้ายืน หนึ่งเก้าหกห้า ได้ให้เราปรับมาเทรดหน้า buy เหมือนเดิมนะครับ จะ buy ราคาไหนก็ได้นะครับ แล้วก็รอดูการ break out นะครับ มีการย่อตรงนี้ แล้วก็มีการขึ้นมาทดสอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ break out ขึ้นไปนะครับ ชนแนวต้านที่ผมแจ้งว่าเป้าหมายนะครับ คือ สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีการ sideway มีการขึ้นไปถึง หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ แต่ผมมองว่าโซนนี้เป็นโซนแจกจ่ายมากกว่านะครับ แล้วก็มีการกลับมาเทรดใต้ สองศูนย์สองศูนย์ อีกครั้ง ดังนั้นตรงนี้ก็สะท้อนว่า สองศูนย์สองศูนย์ อาจจะเป็นเป้าหมายที่ตลาดใช้จริงๆนะครับ ดังนั้นแนวรับแรกนะครับ เราจะดูว่าตลาดสามารถยืนเส้น สองพัน ได้ไหม ถ้ายืนไม่ได้นะครับ อาจจะปรับหน้าเทรดมาเล่นในโซน สองพัน ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่ง พันเก้าร้อยแปดสิบ โซนนี้นะครับ ทองคำก็มีโอกาสที่จะลงมา sideway ปรับฐานกลับมาในโซนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลยุทธ์สำหรับอาทิตย์หน้านะครับ ดูอย่าให้หลุดเส้น สองพัน นะครับ ถ้าหลุดเส้น สองพัน ก็ดูแนวรับ สอง เส้นนี้นะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ โซนนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่ง buy ก่อนเวลานะครับ รอให้ตลาดลงมาทดสอบแนวรับแน่ๆ แล้วก็ให้ดูการ sideway ของเขาก่อนว่าเขาใช้แนวรับโซนนี้เพื่อยืนและไปต่อนะครับ ถ้ามีการหลุดลงมานะครับ ก็อย่าเพิ่งดัก buy นะครับ รอให้เขากลับมายืนเส้น สองพัน ได้ก่อนนะครับ ถึงค่อย buy นะครับ ดังนั้นถ้ามีการปรับฐานก็มองว่าการปรับฐานก็มีโอกาสที่จะลงมาถึงเส้น หนึ่งเก้าสี่ห้า โซนนี้ได้นะครับ ถ้ามีการปรับฐานหลุด หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ลงมานะครับ ถามว่าตลาดยังเป็นขาขึ้นอยู่ก็ใช่ครับ ตลาดยังเป็นขาขึ้น แต่โซนการปรับฐานถึงเท่าไหร่ครับ ห้าสิบห้า ดอลลาร์ มีโอกาสที่ถ้าเราออกไม้หนักๆสามารถที่ขาดทุนได้มากเลยนะครับ ดังนั้นก็รอให้เขาปรับฐานให้เสร็จเรียบร้อย ถ้ามองว่าโซน สองพันยี่สิบ เป็นเป้าหมายอยู่ ก็สำหรับอาทิตย์หน้าก็จะดูประมาณนี้นะครับ ให้เรามาดูภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมตลาดหลังจากที่ทดสอบ หนึ่งหกหนึ่งหก โซนนี้นะครับ หนึ่งหกหนึ่งหก โซนนี้ ก็มีการวิเคราะห์ในลักษณะของการนับคลื่นแบบ Elliott Wave นะครับ หลังจากที่ทองคำขึ้นมาทำคลื่นที่หนึ่งนะครับ ย่อลงมาคลื่นที่สอง แล้วก็แรลลี่ขึ้นไปนับคลื่นที่สาม แล้วก็ย่อลงมาปรับฐานก็นับคลื่นที่สี่ แล้วก็ ขึ้นไปทดสอบโซนที่เราแจ้งไว้คือ สองศูนย์สองศูนย์ เมื่อไม่ผ่านแล้วก็กลับมาเทรดใต้เส้นนี้ก็มีโอกาสว่าตลาดจะใช้แนวต้านตรงนี้เป็นเป้าหมายนะครับ ดังนั้น เมื่อตลาดถึงเป้าหมายเราอาจจะนับได้ว่าตรงนี้ก็จบคลื่นที่ห้าแล้วนะครับ ในแนวโน้มย่อยของการนับคลื่น Elliott Wave นะครับ เราก็สามารถนับได้ประมาณนี้นะครับ ขึ้นคลื่นที่หนึ่ง ปรับฐานย่อลงมาเป็นคลื่นที่สอง แรลลี่ขึ้นมาโซนนี้นะครับ ก็เป็นคลื่นที่สาม ย่อทำเวทโซนนี้นะครับ ก็เป็นคลื่นที่สี่ แล้วก็จบที่คลื่นที่ห้า ใกล้แนวต้านโซนนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นทั้งกรอบใหญ่ หนึ่งหกหนึ่งหก และกรอบเล็กลง หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด เราสามารถนับได้ห้าคลื่นทั้งสองกรอบเทรดเลยนะครับ ดังนั้นอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็ให้เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้ามีการเทรดใต้เส้น สองพัน ถ้ายืนไม่ได้นะครับ ก็ให้ระวังนะครับ เพราะว่าก็มีโอกาสที่ทองคำจะปรับฐาน หรืออาจจะปรับฐานลงมาที่แนวรับโซน หนึ่ง แปดหกศูนย์ ประมาณนี้ได้เลยนะครับ ก็ดังนั้นก็ให้ดูประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ ภาพใหญ่ก็ถือว่าเรามองว่าทองคำก็ถึงเป้าหมายแล้วนะครับ แล้วก็รอดูการปรับฐานว่าตลาดจะใช้เส้นไหน ถามว่าอนาคตทองคำจะขึ้นต่อใช่ไหม ก็แน่นอนตราบเท่าที่ราคาทองคำยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ทองคำก็จะขึ้นต่อแล้วก็ทำไฮใหม่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปโซนนั้นนะครับ ก็ต้องระวังการปรับฐาน อย่าให้เราที่เสียหายหรือขาดทุนจากการปรับฐาน ไม่ว่าจะเป็นการปรับฐานเล็กหรือการปรับฐานใหญ่นะครับ เราก็จะต้องระวังโซนแบบนี้ด้วยนะครับ อาทิตย์หน้าก็ให้ดูนะครับที่ตัวเลขเส้น สองพัน นะครับ ดูอย่าให้หลุด ถ้าไม่หลุดค่อยบายนะครับ แต่ถ้าหลุดก็ให้ออกมาก่อนก็ดูเส้น หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับ สำหรับอาทิตย์หน้าก็ให้ดูประมาณนี้ครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะครับ ออกมาค่อนข้างอ่อนแอนะครับ ก็มีแนวโน้มที่ทำให้ทองคำที่พุ่งต่อหรือ เจ โอ แอล Job Opening นะครับ ก็ออกมาอ่อนแอนะครับ Non Farm Employment Change นะครับ ก็ออกมาอ่อนแอนะครับ แล้วก็ตัวเลข พี เอ็ม ไอ เมื่อวันพุธก็ออกมาก็อ่อนแอ แล้วก็ Unemployment Claim ก็ออกมาก็อ่อนแอนะครับ แต่กลายเป็นว่าทองคำก็ลงตลอดทางซะงั้นนะครับ ก็มีจังหวะขึ้นแค่ช่วงจังหวะแค่จันทร์อังคารเท่านั้นนะครับ แล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมาก็เป็นช่วงเวลาที่ปิดตลาดนะครับ ดังนั้นในเมื่อตัวเลขออกมาอ่อนแอแล้วทองคำลงดังนั้นตัวเลข Non Farm ที่ออกมาแข็งแกร่งกว่าคาดก็สามารถที่จะทำให้ทองคำที่ลงต่อได้นะครับ ถือว่าเป็นการสะท้อนตัวเลขหรือการคาดการณ์ของนักลงทุนนะครับ ว่าเมื่อเฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้ว ในอนาคตเฟดก็อาจจะชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งจากตัวเลขที่ปรากฏมานี้นะครับ ก็อาจจะทำให้เฟดปรับเปลี่ยนทิศทางนะครับสำหรับการประชุมในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับเท่าที่ดูจากกราฟนะครับ ก็มองได้ว่านักลงทุนกำลังมองว่าเฟดกำลังจะกลับลำนะครับ แทนที่จะหยุดขึ้นดอกเบี้ยก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยต่ออีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการประชุมเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับสำหรับตัวเลขอาทิตย์หน้านะครับ วันจันทร์ก็ไม่มีอะไรนะครับ วันจันทร์อังคารก็ไม่มีอะไร ก็จะมีตัวเลขในวันพุธนะครับ ตอนทุ่มครึ่งนะครับ เป็นตัวเลข ซี พี ไอ นะครับ ที่จะออกมานะครับ แล้วก็วันพฤหัสตอนทุ่มครึ่งเวลาเดียวกันนะครับ ก็ตัวเลข พี พี ไอ นะครับ ก็จะออกมาช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็วันศุกร์ก็ทุ่มครึ่งก็จะเป็นเรื่อง Retail Sale นะครับ ตัวเลขค้าปลีกนะครับ ตอนทุ่มครึ่ง แล้วก็ตอนสามทุ่มก็จะเป็นเรื่องความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับ ก็ให้เฝ้าดูตัวเลขเหล่านี้ไว้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะสร้างให้เกิดความผันผวนกับราคาทองคำอยู่พอสมควรนะครับ บทสรุปนะครับ ทบทวนกลยุทธ์สำหรับอาทิตย์หน้านะครับ ทองคำเมื่อลงมาทดสอบแนวรับที่เส้น สองพัน นะครับ ดูอย่าให้หลุดเส้นนี้นะครับ ถ้าหลุดลงมามีโอกาสที่จะปรับฐานถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ดูไม่ควรหลุด หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ เพราะว่าถ้าหลุดลงมานี้มีโอกาสปรับฐานถึงเส้น หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับ รอดูการปรับฐานนะครับ แต่ถ้ามีการปรับฐานเสร็จแล้วขึ้นกลับมายืนได้นะครับ ดูว่าสามารถที่ยืนเส้น สองพัน ได้ไหม ยืนเส้น สองพัน ได้ก็ทำกำไรในโซนแนวต้านนะครับที่ สองพันยี่สิบ แล้วก็รอการเบรกกลับขึ้นมาแล้วก็ยืนเหนือเส้น สองพันยี่สิบ ได้แล้วค่อยเข้า buy อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าเทรดเป็นโซนๆ เพราะว่าถือว่า สองพันยี่สิบ นี้เป็นเป้าหมายนะครับ เป็นเป้าหมาย ดังนั้นเมื่อราคาทองคำถึงเป้าหมายส่วนใหญ่จะเกิดการปรับฐานอย่างรุนแรง แล้วก็เป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับ ก็ให้ระวังการปรับฐานการเทขายทำกำไรทองคำออกมาด้วยนะครับ ก็ดูประมาณนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จ เทรดมีกำไรใช้ชีวิตให้มีความสุข พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ